สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง วี ไอ พี tammada ครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับวันอังคารนะสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับเอาเรามาชมกันเลยนะ มันมีอะไรบ้างนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ เด่นดาวโจนส์ วี พี ออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับออกเที่ยงคืนครึ่งนะ เจ็ดนะครับกับแปดนะ อ่าเจ็ดกับแปดนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ๋อ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ สี่กันนะ สองเจ็ด สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดนะครับ สองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดนะครับ อันนี้นะ เราเน้นที่ไหน เน้นที่เจ็ดนะอ่าเจ็ดนะครับ เจ็ดนะ เราเน้นข้างหน้าแล้วกัน สองสามสี่ห้าสี่สามนี้นะครับอ่ะจดไปเลยไป เรียบร้อยแล้ว ดาวโจนส์ วี ไอ พี ออกเที่ยงคืนครึ่งสองยามครึ่ง ทุกวันทุกวัน เจ็ดไปเลยครับเจ็ดร้อยละ สองเจ็ดเจ็ดสอง สามเจ็ดเจ็ดสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า หกเจ็ดเจ็ดหก อ่าโอเคนะครับ เกือบหลับ ง่วงนอนแล้ว เดินนะครับ อ่าครับ ใครไม่เข้าใจยกมือขึ้นนะครับ อ่า ตามนี้แล้วกัน